ริงด้วยนะ
พี่อะถูกแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
พี่อะก็ถูกนิดหน่อย แล้วเจนล่ะ ได้เยอะไหม
ก็หลายพันอยู่พี่ งวดเนี้ยดีหน่อย จ่ายค่าของเก่าอะยังเหลือ
พี่อะอิจฉาจริงๆเลย พี่อะซื้อหลายเลขแต่ก็ยังดีอะที่ถูก
พี่อะเสียดายถ้าออกตรงๆนะพี่ถูกเยอะแล้ว แต่ว่าถูกแค่นี้ก็ดีละ
ครับพี่วันก่อนอ่ะพี่ต้นบอกว่าถ้าถูกอ่ะแกขอไก่สดตัวหนึ่งเนี่ยผมก็กำลังจะไปซื้อไก่สดให้เขาครับ
เออ พี่จำได้ที่เจนบอกวันก่อนอะแต่เมื่อกี้พี่ก็เจอต้นนะ เดินสวนกันอะทักก็ไม่ยอมตอบอะเดินหนีพี่ไปเลยอะสงสัยจะถูกหวยเยอะ กลัวจะขอของกินละมั้ง รีบเดินหนีไปไม่พูดเลยสักคำ
สงสัยจะถูกเยอะก็ต้นนะให้เลขเจนมา
น่าจริงอ่ะพี่ ผมอ่ะจะไปซื้อไก่ให้พี่ต้น ไปด้วยกันไหมครับเผื่องวดหน้าเขาจะให้แม่นอีก
พี่อะว่างไปสิ พี่ไปทวงเงินต้นซะหน่อย ถูกหวยน่าจะมีเงินจ่ายพี่คืน
ไปสิ พี่อะก็ว่างนะ
งั้นไปเลยครับ